สวัสดีครับ วันนี้กลับมาแกะของเล่นฝั่งดิจิมอนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง TaRo กันไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาลงคลิปของเล่นใหม่ๆ หรือเวลาไลฟ์นะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนั่นเองครับ เอาละฮะ พระเอกของวันนี้ที่เราจะมาแกะนี่เกี่ยวกับดิจิมอนแน่นอนครับ นั่นก็คือของสะสมฟิกเกอร์เล็กตัวเล็กจิ๋วน่ารักนะครับ กับ The Digimon ครับ New Collection Volume 1 ครับ เป็นของเล่นที่เหมือนกับว่าทำกลับมาจำหน่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งจากในปีสมัยนู้นโบราณนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัวละครให้ด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ออกมาทั้งหมด 4 ชุดครับ นี่ฮะ ย้อนความก่อนว่าก่อนหน้านี้เคยแกะชุดนี้ไปแล้วนะครับ ที่จะเป็นตัวละครของภาค Ghost Game นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นกัมมามอนนะฮะ แล้วก็เจลิมอนสมะนะครับ แล้วก็อังโกลมอนครับ นี่ 3 ตัวนี้นะ แกะไปแล้วนะ สามารถรับชมคลิปเก่าได้นะครับ ส่วนตัวนี้ฮะ เป็นอีก 3 ชุดที่วางจำหน่ายแล้วนั่นก็คือ New Collection Volume 1 นะครับ แล้วก็ตามด้วยกล่องนี้ครับ New Collection Volume 2 และปิดท้ายด้วยกล่องนี้ครับ นั่นก็คือ Impulse City Set นะครับ มาจากภาคตัว VB นั่นเองครับ วันนี้นะฮะ เนื่องจากเราจะไม่คลิปยาวเกินไป วันนี้เราจะมาแกะที่กล่อง Vol 1 กันก่อนนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆดูตัวความสวยงามของตัวของเล่นนะฮะ ว่า เอ้ย น่าซื้อ น่าสะสมกันหรือเปล่าครับ ดังนั้นวันนี้มาแกะกล่องนี้ไปด้วยกันครับ ตัวกล่องด้านหน้านะครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบว่าครบทุกตัวแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้มีทั้งหมด 6 ตัวในชุดนี้นะครับ The Digimon Volume 1 นะครับ จะเห็นว่าโลโก้ด้านหน้าของตัวกล่องจะเป็นโลโก้จากภาค Digimon Adventure กับ Zero Two ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครไปด้วยกัน ตัวกล่องด้านหน้า ตรงนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเป็นข้อมูลสินค้า ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลาย dot ดิจิมอนน่ารักน่ารักนะครับ ด้านหลังครับจะเห็นเลยว่าเป็นภาพตัวละครที่อยู่ในแพ็กเกจนี้นะฮะ นี่มีทิราโนมอน อากุมอน เบตามอน เกรมอน เมทัลเกรมอน วีมอน แล้วก็เพลดรามอนนะครับ นี่ฮะโวหนึ่งเผื่อใครจะหาซื้อเนาะ แล้วก็ด้านโอ้ยด้านบนสวยมาก นี่จะเป็นภาพตัวละครแบบ dot pixel นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะฮะ เนื่องจากมันมี 6 กล่องแต่มี 7 ตัวเพราะผมเข้าใจว่ามันจะมีบางตัวเป็นกล่องร่วมกันนั่นเองครับ นี่คือแพ็กเกจกล่องครับ เดี๋ยวมาแกะชมไปด้วยกันว่าแกะด้านไหน นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับ เป็นเทปใสนะครับ อันนี้ก็คือซื้อแบบยกชุดมานะฮะ จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่าเดี๋ยวได้มาไม่ครบ นี่ แต่ไม่รู้นะว่าจริงๆเขาขายแยกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นกรงข้างในแล้วนะครับ มาดูไปด้วยกัน นี่ฮะ 1 ตัว อึ๊บ มีกระดาษคั่นอยู่นะฮะ 2 ตัวครับ 3 ตัว 4 อ่ะ ไหลมาให้หมดครับ 5 แล้วก็ 6 ตัวครับ มาดูที่กล่องก่อนว่า 6 ตัวนี้มีใครบ้างฮะ ถ้าเราเริ่มจากที่เรียงบนหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นทีราโนมอน ทีราโนมอนตัวนี้ นี่คือกล่องของทีราโนมอนครับ นี่แพ็กเกจด้านหน้าครับ เบอร์ 1ฮะ ทีราโนมอนครับ แล้วก็เบอร์ 2เหรอ ผมหาก่อนนะ นี่เบอร์ 2ครับ เบอร์ 2 จะเป็นอากุมอนกับเบตามอนครับ อยู่ในกล่องเดียวกันนั่นเองครับ อ่ะ รันเบอร์นะ ต่อไปเบอร์ 3 ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ฮะ เกรมอน นี่ แล้วก็ เบอร์ 4 ครับ นี่จะเป็นเมทัลเกรมอนไวรัสครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามข้างในกันอีกทีนึง เบอร์ 5 ครับ กับวีมอน นี่จะเป็นเซโร่ทูแล้วนะ แล้วก็เบอร์ 6 ครับ นี่เพลดามอนครับ อ่ะ 6 ตัวของชุดนี้แต่ 7 ตัวละครในกล่องนะครับ จะเห็นว่าตัวกรงจะคนละสีกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ แต่ดิจิมอนไอตัว The Digimon Volume 1 นะครับ จะเป็นกล่อง กรงสีน้ำตาลหมดเลยทั้ง 6 ตัวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวขอเวลาแกะพลาสติกก่อนทีหนึ่งเลยนะครับ จะได้แบบว่าเพื่อความรวดเร็วแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า ตัวละครจริงๆข้างในมันน่ารักขนาดไหนนะครับ รอสักครู่เดียวครับ ตัดเสร็จครบทั้ง 6 กล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามเป็นตาม number บนตัวแพ็กเกจเลยนะครับ ว่าเป็นใครบ้างนะฮะ เอาเริ่มจากเบอร์ 1 ก่อนเลยครับ นั่นก็คือทีราโนมอน เดี๋ยวผมให้ดูกรงทีเดียวเลย เพราะกรงเนี่ยมันหน้าตาสีเดียวกันหมดทั้ง 6 ตัวนะครับ นี่คือกรงสีน้ำตาลนะครับ จะดูค่อนข้างคลาสสิกมาก นี่กรงน้ำตาลนะครับ แบบนี้ คลาสสิกโน้ตแต่ของเก่าผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ ของเก่ามันจะดึงซี่นี้ออกได้นะฮะ ของใหม่มันจะเป็นเปิดฝากรงด้านหน้าแบบนี้แล้วก็สามารถ stack กันได้คือซ้อนกันนะครับ แบบนี้หรือว่าวางประกบข้างกันแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่คือการจัดเรียงที่สวยงามนะครับ ส่วนตัวกรงเนี่ยก็คือสามารถเปิดด้านหน้าครับ แล้วก็หยิบ ดิจิมอนของเราออกมาได้แบบนี้นะฮะ นี่คือตัวกรงที่จะเหมือนกันทุกอันเอาเอียงเอียงเอียงนะครับ ทั้ง 6 อันนะฮะ นี่นะผมจะให้ดูกรงทีเดียวเลยเนาะ แล้วที่เหลือเรามาดูความสวยงามของดิจิมอนไปด้วยกันดีกว่า ตัวแรกนะครับอึ๊บอ๋อเขามีเทปใสตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะกรีดระวังโดนตัวข้างในนะครับ นี่ครับตัวที่1ฮะกับ ทีราโนมอนครับ นี่คืองานเนี่ยมันจะมีการพัฒนาตัวความสวยงามด้วยจากตัวเก่าสมัยปีเก่าๆนะครับ ทีราโนมอนครับ นี่หมุนให้ดูความสวยงามก่อน แต่จะดูท่า pose ต่างๆคลาสสิกตามสมัยนั้นเลยนะฮะ แต่ดูแบบว่าลงสีแบบว่านะ นี่ครับทีราโนมอน มีแผงด้านหลังด้วยสีเขียว ด้านบน แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวแรกครับทีราโนมอนครับ ถ้าในสภาพใส่กรงก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เนี่ยแปะเข้าไปแบบนี้ ตัวที่1ครับทีราโนมอน ตัวที่2ใคร ตัวที่2ผมจะเป็นตัวนี้นะฮะอากุมอนกับเบตามอนครับ อยู่แพ็กเกจคู่กัน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำหรับใครที่คิดจะสะสมนะครับ ว่ามันควรค่ากับการสะสมไหม อันนี้ต้องแล้วแต่ชอบจริงๆ นี่แน่ ตัวแรกครับนั่นก็คืออากุมอนครับ เอ้ย น่ารักอากุมอนลงสีโอเคเลยนะครับ นี่ รอบตัวนะครับ น่ารักดี คลาสสิกมาก อากุมอนครับ แล้วก็ด้านบน ด้านล่าง นี่ฮะอากุมอน ถัดไปก็จะเป็นเบตามอนครับ เหมือนจะ มีโอกาสโตเป็นสายซีดามอนค่อนข้างมากนะฮะตัวนี้ นี่แต่จริงๆดิจิมอนมันก็จะไม่ได้ fix นะครับ แต่เราอาจจะคุ้นว่าในการ์ตูนมันโตเป็นตัวนู้นตัวนี้อะไรอย่างนี้ นี่ฮะเบตามอนทุกด้าน ด้านบนครับ แล้วก็ด้านล่าง นี่ ตัวนี้คือชุดที่2นะครับ แพ็กเกจที่2คืออากุมอนกับเบตามอน ต่อไปครับตัวที่3ฮะก็จะเป็นเกรมอน เกรมอนกล่องนี้ นี่ เปิดกล่องด้านหน้าเอาออกมา ปึ๊บ อีกหนึ่งกล่องนะครับ กรีดระวังกันนิดนึงนะ เดี๋ยวโดนตัวหุ่นแย่เลยนะครับ อันนี้เหมือนบอกตัวเองมากกว่านะฮะ เกรมอนครับ โห ดูหน้าตามีความดุมาก นี่ เกรมอน เขี้ยวนี้แบบว่าน่ากลัวมากนะฮะ นี่ แบบนี้นะครับ เกรมอน ผมว่าใครชอบฟิกตัวเล็กเนี่ยเอาไปตั้งโชว์นี่เท่เลยนะครับ โอ้โห เขาดูเท่มาก นี่ครับ ด้านบน แล้วก็ด้านล่าง นี่ครับ กรงที่3ครับ เกรมอน ต่อไปและกรงที่4ครับ กรงที่4จะเป็นเมทัลเกรมอนไวรัสครับ นี่มาในร่างไวรัสกันเลยทีเดียว กลัวว่าให้ร่างธรรมดาไปมันจะไม่เท่สินะ นี่ฮะ ต้องมาร่างไวรัส ไวรัสนี่จัดอยู่ในภาคไหนเนี่ย เพราะถ้าพูดถึงไวรัสมันต้องเป็นไอ้นี่ปะ Zero Two ปะครับ นี่แน่ ผมหาที่กรีดกันนะ ฮึบ แบบนี้นะครับ ไวรัสเหรอ ผมขอดูโลโก้กล่องนิดนึงนะฮะ นี่ไวรัส นี่ฮะ ไวรัสก็ต้องพูดถึงภาค Zero Two แล้วตอนที่โดนควบคุมอยู่นะครับ เพราะถ้าเป็นภาคแรกมันจะไม่มีร่างไวรัส มันมีแต่ร่างสเกลเกมอน โอ้ย ตัวนี้สวยมากครับ เมทัลเกรมอนไวรัสครับ ตัวนี้ดูดีมาก มีความเท่ นี่ด้านหน้าครับ นี่ฮะ โอ้โห หล่อ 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 ใช้ได้เลย นี่ด้านหลัง ด้านบนครับ ดูเขาสั้นลงนะนาย แล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะครับ Metal Greymon Virus จากภาค Zero Two ครับ นี่ อ่ะ 4 ตัวแล้ว ตัวที่ 5 ก็ต้องเป็นน้องตัวเล็กก่อน นั่นก็คือ วีมอนครับ ฮึบ อันนี้เหมาะกับแฟนๆ Zero Two มาก เป็นภาคที่เด่นนะฮะ โดยเฉพาะการใช้ร่าง Armor นะครับ เพราะเราก็จะไม่ค่อยได้โอกาสเห็น Digimental Up ในภาคอื่น คือ Digimon เนี่ยมันมีประเภท Armor ก็จริง แต่การจะใช้ Digimental Up เนี่ยมันก็ต้องพูดถึงภาค Zero Two เป็นหลักเลย นี่ครับ เฮ้ย น้องน่ารักมากฮะ วีมอนแบบท่าทางมีความซนมาก แขนแบบว่าพร้อมต่อยมาก วีมอนครับ ด้านหน้านะฮะ หมุนรอบตัวแบบนี้ นี่ วีมอน ด้านบนครับ แล้วก็ด้านล่าง นี่ ตัวที่ 5 แล้วนะ ไอ้กรงที่ 5 นะครับ นั่นก็คือวีมอนครับ เรามาสู่กรงสุดท้ายกันแล้วครับ นี่ ตัวสุดท้ายของชุด volume 1นะฮะ นั่นก็คือเพลดามอนนะครับ ต้องอ่านว่าอะไรวะพายดามอนเหรอ นี่แน่ ฮึบ ถ้าออกชื่ออะไรผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ มาแล้วฮะ ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นระดับร่างสมบูรณ์นะครับ นี่แน่ ซึ่งจะเป็นการ Jogress โดยที่เน้นร่างหลักไปที่ ExVeemon ครับ อย่างที่เราเคยเห็นในข้อมูลบน Official เลยนะว่าการ Jogress เนี่ยมันสามารถมีเรื่องของร่างหลักได้ด้วย อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นการ Jogress ที่ร่างหลักเป็น ExVeemon ครับ ดังนั้นมันก็จะมีอีกร่างหนึ่งที่เป็น Dinobeemon นั่นเองที่เป็นร่างหลักเป็น Stingmon นะครับ นี่คือร่าง Jogress Paildramon นะครับ นี่ มีความเท่นะฮะ ชอบ Jogress แล้วดูรู้เลยว่ามันคือการ Jogress มีส่วนผสมของ ExVeemon กับ Stingmon ร่วมกัน นี่ detail ดีนะครับ รอบตัวของ Paildramon ครับ แบบนี้ แล้วก็ด้านบน นี่ มีความเป็นปีกคู่นะครับ แล้วก็ด้านล่าง แบบนี้ เอาละครับ วันนี้ก็พามาแกะกับ volume 1กันก่อนนะครับ 7 ตัวกับ 6 กรงนะครับ นี่ 6 5 4 3 2 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 1 คือตัวนี้ทีราโนมอนครับ ก็เห็นแล้วก็นึกถึงงานกาชาที่เคยออกมา 7-8 ชุด แล้วก็หยุดไปนะครับ ก็ถือว่านี่ก็ออกมาแก้ขัดได้อยู่ แล้วก็มีกรงให้เก็บดูสวยงามด้วยนะครับ แล้วตัวงานก็จะดูแบบว่าดูมีคุณภาพกว่าอีกระดับหนึ่งขึ้นมาจากตัวงานกาชาที่เราเคยเปิดขึ้นไปนะครับ อันนี้ขอฝากคลิป volume 1ไว้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าๆก็จะมีตามด้วย volume 2กับตัว Impulse City Set กันต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ